สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับ เด็กนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ครูฮีโร่ก็มาสอนในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ O-NET ปีหกหนึ่งนะครับ เราก็มาดูด้วยกันว่า O-NET ปีหกหนึ่งนั้น เป็นแบบไหนนะครับ ขอ อธิบายสักห้าข้อแล้วกันนะครับ เพื่อ test เพื่อ test โปรแกรม Zoom นะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใช้งานได้ก็ สัปดาห์หน้าก็ จะลงคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูที่ข้อแรกกันนะครับ เอ่อ ยี่สิบสาม เท่ากันกับ x นะฮะเท่ากันกับสามกำลัง x และ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า เท่ากันกับ สองจุดห้า คูณ สิบกำลัง y แล้ว x บวก y เท่ากันกับเท่าไหร่โอเคไหมครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ค่า x และรู้ค่า y ให้ได้ซึ่งค่า x กับค่า y มันเกี่ยวกับเรื่องของ มันเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ มันเกี่ยวกับเรื่องอยู่นะฮะเฮ้ ไหนฮะไปไหนฮะไปไหน โอเคนะครับ อ๋อเราไม่ใช่ตรงนี้นี่นะโอเคเอาใหม่อีกทีนึงนะครับ new share ใหม่ new share ใหม่นะครับ new share screen แล้วกันนะครับ โอเค พอ เรามาได้ตรงนี้ปุ๊บนะครับนะผมจะ ขออนุญาตแต่งเออขออนุญาตใส่ ใส่เอ่อปากกาดินสอแป๊บหนึ่งนะครับอ้าวโอเคเรามาสู่นี้แล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลายี่สิบเจ็ด กับสาม กำลัง x นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ฐานเนี่ยเท่ากันโอเคไหมครับยี่สิบเจ็ดเกิดจากอะไรเกิดจากสามกำลังสามเมื่อฐานเท่ากันแล้วเราก็จับ ตัดฐานทิ้งไปนะครับให้เหลือเฉพาะ เหลือเหลือเฉพาะตัวเลขชี้กำลังแล้วก็หาคำตอบออกมาได้นั่นก็คืออันนี้ตัดสาม สามเพราะฉะนั้น x ของเราก็เลยได้เท่ากันกับเท่าไหร่ครับ x ของเราก็เลยได้เท่ากันกับสามนั่นเองอ่ะได้ x เท่ากันกับสามเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือ ไอตัวเนี้ยเราก็ทำให้เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ซะเพื่อให้มันสอดคล้องกับตัวด้านขวาแล้วก็หาค่า y ออกมาได้ถ้าเป็นทศนิยมเรา คิดว่า y หรือเลขชี้กำลังเนี่ยจะเป็นลบหรือเป็นบวกครับ ถ้าเป็นเลขทศนิยม ถ้าเป็นทศนิยมให้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์เรายังจำได้ไหม ให้คิดนิดนึงนะครับ ถ้าเลขชี้กำลังของสิบกำลัง y เนี่ยถ้าเป็นสัญญากรวิสาเนี่ยถ้าเป็นทศนิยม มันจะติดลบโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะติดลบได้ไงเราก็มาดูว่าไอ้ศูนย์เนี่ยมันมีอยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ตัวเพราะฉะนั้นได้ สองจุดห้า นะครับคูณสิบกำลังลบสี่โอเคไหมครับเท่ากันกับไอ้ตัวนี้นะครับเราก็ตัดไอ้ สองจุดห้า คูณสิบกำลังลบสี่ไปเพราะฉะนั้น y ของเราก็เลยได้เท่ากันกับเท่าไหร่ครับ y ของเราก็เลยได้เท่ากันกับลบสี่นั่นเองปั๊บเรียบร้อย y ของเราได้ลบสี่โอเคไหมครับ อ่ะ x เท่ากันกับสาม y เท่ากันกับลบสี่เพราะฉะนั้นเราก็เงื่อนไขต่อมาคือ x บวก y ใช่ไหมครับก็เอาสามมาบวกกันกับ ลบสี่นะครับสามบวกลบสี่ได้เท่ากันกับ ลบหนึ่งโอเคไหมครับลบหนึ่งคำตอบที่ได้ก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับข้อที่หนึ่งจบไปแล้วนะฮะ โอเค เรามาดูข้อที่สองกันต่อนะครับข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ย ข้อที่สอง จะสังเกตเห็นว่า เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้นะครับเมื่อกี้นี้ a เมื่อกี้นี้ตัวแปรเป็นเลขชี้กำลังทีนี้ตัวแปรเป็นฐานถ้าตัวแปรเป็นฐานมันมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือทำให้เลขชี้กำลังเท่ากันแล้วก็ตัดทิ้งถ้ามันอยู่คนละข้างวิธีที่สองให้ย้ายข้างไปเลยนะครับ เรา จะคุ้นเคยกับย้ายข้างในลักษณะที่ ที่ ถ้าเป็นสมการบวกลบก็โอเคคูณหารก็โอเคจากบวกย้ายไปเป็นลบจากลบย้ายไปเป็นบวกจากหารย้ายมาเป็นคูณจากคูณย้ายมาเป็นบวกถ้าเป็นเรื่องของค่ารากมันจะตรงกันข้ามกับเลขยกกำลังโอเคไหมครับเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากรากที่สองก็ย้ายไปยกกำลังสองฝั่งนู้น ถ้ารากที่สามก็ย้ายไปยกกำลังสามฝั่งโอเคไหมครับแค่นั้นเองนะ และโจทย์บอกเงื่อนไขตามมาก็คือรากที่สอง ที่เป็นบวกของ a มีค่าเท่าไหร่อ่ะตอนอื่นเนี่ยเราหา a ก่อนจากรากที่สามรากที่สามย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็น a เท่ากันกับเท่าไหร่ครับสิบหกกำลังสามนั่นเองโอเคไหมครับสิบหกกำลังสามทีนี้เราก็แปลงสิบหกนะฮะแปลงสิบหกแปลงสิบหกตรงนี้ ให้เป็น สอง กำลัง สี่ดีกว่านะครับให้เป็นฐานที่ เล็กที่สุดดีกว่ามันจะได้ง่ายขึ้นเอาสี่คูณสามกลายเป็นสองกำลังสิบสองนะครับอันนี้ยังจำได้ไหมในเรื่องของสมบัติเลขยกกำลังถ้า ติดกันโดยมีวงเล็บแบบนี้ให้เอาตัวเลขชี้กำลังไปคูณกันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นได้ a เท่ากันกับ สิบสองเอ้ยสองกำลังสิบสองไอ้รากที่สองเนี่ยมันหมายความว่า มันคือรากของ a นะครับรากของ a นั่นเองรากของ a ถ้าแทนค่าเข้าไปมันก็จะได้อะไรเมื่อกี้เราหาได้ว่า รากเออ a เนี่ยเท่ากันกับสองกำลังสิบสองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสองกำลังสิบสองนั่นเองโอเคไหมครับ รากของสองกำลังสิบสองรากของสองกำลังสิบสอง ไอ้รากเนี่ยเราจำได้ไหมว่าถ้าเราเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังเนี่ยมันคืออะไร นะครับ ถ้ารากคู่เราก็ติด absolute ถ้ารากที่สองก็ติด absolute นะครับ absolute ของสองกำลังสิบสองโอเคไหมครับ รากที่สองมันคือหนึ่งส่วนสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเองรากที่สามก็คือหนึ่งส่วนสามอันนี้พอจำได้ไหมครับ ถ้าหนึ่งส่วนสามมันไม่มี absolute เนาะมันเป็นคี่โอเคไหมครับแต่หนึ่งส่วนสองมันมี absolute ก็ตัดกันไปนะครับก็ได้สองกำลังหกนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูลบตัวอื่นหน่อยครับ อ่ะสองกำลังหก เพราะฉะนั้นคำตอบ รากที่สองของ a ก็คือสองกำลังหกเพราะฉะนั้นสองกำลังหกคือเท่าไหร่ครับ สองกำลังหกคือเท่าไหร่สองกำลังหกคืออย่าตอบสิบสองนะฮะสองกำลังหกคือคูณกันทั้งหมด หกครั้งนั่นก็คือหกสิบสี่นั่นเองนะฮะหกสิบสี่เพราะฉะนั้นตอบ มีคำตอบไหมครับหกสิบสี่มีคือข้อที่นี้นะครับปากกาไม่ออกเนี่ยคือข้อนี้โอเคไหมครับคือข้อนี้นั่นเอง โอเคนะครับอันนี้คือข้อที่สองนะฮะครูเทสประมาณห้าข้อนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่สามนะฮะข้อที่สามเรามาดูสิ ข้อที่สามเป็นอะไร ข้อที่สามเป็นเลขยังอยู่ในเลขยกกำลังอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวอันนี้ครูลบออกไปกัน เรามาดูข้อที่สามกันต่อนะฮะ เราอยู่ในส่วน o-net ของปีหกหนึ่งนะครับ อ่ะข้อที่สาม นะฮะเดี๋ยวครูเปลี่ยนตัวเลขกัน เอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนปากกาก่อนสองกำลังห้ากับส่วนสองกำลังสองอันนี้เนี่ยพยายามเปลี่ยนให้ เลขฐานเนี่ยมันเหมือนกันเพื่อที่เราจะใช้สมบัติของฐานในการ คิดออกมาได้โอเคไหมครับเอ้ยสมบัติของเลขยกกำลังคิดออกมาได้นั่นเองโอเคไหมครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากมากมายโอเคเนาะ นะฮะถ้ามันเป็นส่วนให้เลขชี้กำลังไปลบกันถ้าฐานเหมือนกันถ้ามันเป็นการคูณกันให้เลขชี้กำลังเป็นบวกกันนั่นเองอันนี้เป็นส่วนนะเนาะให้เลขชี้กำลังไปลบกันแล้วกันเปลี่ยนก่อน สี่เนี่ยให้เป็นสองกำลังสองได้ไหมได้โอเคไหมครับแล้วทั้งหมดยกกำลังห้านะฮะส่วนด้วยสองกำลังสองอ่ะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับส่วนลบสามกำลังสองเนี่ยครูแนะนำว่าลบสามกำลังสองมันก็คือสามกำลังสองนั่นแหละนะครับเพราะว่าลบคูณลบก็กลายเป็นบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นฐานก็จะเหมือนกันกับตัวข้างล่างอย่าเผลอเอาลบสามไปลบกับตัวนี้ ห้ามเป็นเด็ดขาดเพราะว่ามันต้องยกกำลังก่อนแล้วค่อยไปลบทีหลังห้ามเอามาลบกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นได้สามกำลังสองแบบนี้ จากลบ ย้ายกลายเป็นบวกนะหรืออย่าเผลอเป็น ก็คุณครูบอกว่าส่วนมันก็เอาไปลบไงสิคะแต่เราก็อย่าลืมด้วยว่าโจทย์มันคืออะไรอันนั้นโจทย์มันเป็นบวกเนี่ยโจทย์มันเป็นบวกย้ายขึ้นไปเป็นลบแต่ลบเนี่ยมันแน่นอนมันย้ายขึ้นไปเป็นลบอีกครั้งหนึ่งถ้าลบซ้อนลบก็กลายเป็นบวกเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดคือจากลบก็กลายเป็นบวกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครูก็เขียนเครื่องหมายบวกซะไม่ต้องเอาลบคูณลบกลายเป็นลบลบมาเจอลบกลายเป็นบวก โอเคนะครับอ่ะพอเราได้ตรงนี้เราก็ทำให้เรียบร้อยนะครับสองกำลังห้าก็คือสองกำลังเจ็ดไอ้สองกำลังสิบโอเคไหมครับเพราะว่า เอ่อสองกำลังสองคูณกับเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันที่ครูเคยบอกเมื่อเมื่อตะกี้เนี่ยว่าสองติดกับห้าเนี่ยมันเป็นการคูณกันโอเคไหมครับมันเป็นการคูณกันเพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นได้ เอ่อสิบก็สองจากเนี้ยขึ้นไปกลายเป็นลบโอเคไหมครับอ่าลบสองอ่าทำไมครูเขียนห้าลบสองเท่าเอ่อลบกันกับสามกำลังสี่โอเคไหมครับ ต่อจากนั้นได้สองกำลังแปดโอเคไหมครับสองกำลังแปดลบด้วยสามกำลังสี่นะฮะ สองกำลังแปดคือเท่าไหร่เอ่ยใครรู้บ้างสองกำลังหกคือ หกสิบสี่สองกำลังเจ็ดคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดสองกำลังแปดคือสองร้อยห้าสิบหกอย่าเผลอไปสองกำลังแปดเป็นสิบหกผิดทันทีโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสามกำลังสี่ก็อย่าตอบสิบสอง สามกำลังสี่เนี่ยคือแปดสิบเอ็ดเพราะว่าสามคูณกันสี่ครั้งไม่ใช่เอาสามไปคูณกับสี่โอเคไหมครับอันนี้ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็เลยกลายมาเป็นห้าโอเคไหมครับอันนี้ห้าลบแปดไม่ได้เป็นเป็นสิบห้า สิบห้าลบแปดเหลือเจ็ดอันนี้จากสองโดนเขายืมไปก็กลายเป็นหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คืออะไรครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโอเคไหมครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอันนี้คือข้อที่สามโอเคไหมครับอ่ะเรามาดูข้อที่สี่กัน อ่ะเดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นใช้เมาส์ก่อน ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่เรามาเจอกันตรงนี้นะครับข้อที่สี่ มันเป็นเรื่องของหอรมกับคอรนอเปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องของเลขยกกำลังใช่ไหมครับตอนนี้เป็นหอรมคอรนอ เป็น topic ใหม่นะครับ จำนวนที่มากที่สุดสามหารสามสิบหกแล้วหกสิบหาค่า a ก่อนเนาะนะครับเพราะฉะนั้น a เป็นจำนวนที่มากที่สุดจำนวนที่มากที่สุดก็คือหอรมหาหอรมนั่นเองสามสิบหกกับ หกสิบนะครับเอาแม่อะไรดี กูใช้แม่สิบสองแล้วกันสามสิบหก สิบสอง สามใช่ไหมฮะสิบสองอะไรเป็นหกสิบ สิบสอง สิบเป็นหกสิบใช่ไหมเฮ้ย ไอ้สิบสอง ห้าเป็นหกสิบโอเคขอโทษทีนะครับอันนี้คือแม่หกนี่นะ อ่ะลบไป สิบสอง ห้าเป็นหกสิบนะครับหารต่อไปอีกไม่หารต่อไปอีกไม่ได้หอรมอคือตัวนี้นะครับ เวลาหอรมอเนี่ยต้องหารได้ทั้งหมดถ้ามีสองตัวก็หารได้สองตัวถ้ามีสามตัวก็ต้องหารได้สามตัวนะครับหารสองตัวไม่ได้ โอเคเพราะฉะนั้นหอรมอก็คือสิบสองนะครับหอรมอของเราก็คือสิบสองแต่ยังไม่จบโจทย์ยังบอกอีกว่าอะไร จำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วยห้าและ A ลงตัวนะครับ A เมื่อกี้นี้เราได้แล้วสิบสองนี่คือ A ใช่ไหมครับเราก็มาหา จำนวนนับที่น้อยที่สุดก็คือหาคอรนอนะครับ A กับสิบสอง หาแบบคอรนอเอาแม่อะไรหารคงไม่มีแม่อะไรหารเอาแม่ห้าหารได้หนึ่ง ใช่ไหมครับคอรนอเนี่ยหารได้ทีละตัวก็ได้หารได้ทั้งหมดก็ได้ นะครับเราเอาแม่สิบสองหารก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นคอรนอก็คือคอรนอคูณคูณร่วมน้อยนะครับคูณร่วมน้อย อ่าก็ได้เท่ากันกับห้าคูณกับสิบสองนะครับครูใช้เมาส์ในการคิดนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขมันอาจจะยิกยิกยือไปหน่อยเพราะฉะนั้นได้หกสิบโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ตอบหกสิบนั่นเองนะครับข้อเมื่อกี้นี่ตอบเท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านั่นเองโอเคไหมครับเนาะได้ทั้งหมดสองเอ่อใกล้ถึงข้อที่ห้าแล้วล่ะครูขออนุญาตลบออกแล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าข้อที่ห้า โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเมาส์ก่อน อ่ะข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของอัตราส่วนนะครับใครเคยเข้าใจบ้างอัตราส่วนมันคืออะไร ใครพอรู้บ้างครับ โน่ผมไม่รู้ผมรู้ผมไม่รู้นะฮะอัตราส่วนก็คือ สองอย่างมาเปรียบเทียบกันสามอย่างมาเปรียบเทียบกันโอเคไหมครับ เอ่อสำหรับอัตราส่วนเนี่ยครูบอกไว้นิดนึงถ้ามันมีอยู่สองกลุ่มนะครับสองกลุ่มแล้วก็มีอยู่สามตัวนะฮะให้เราจัดสองกลุ่ม กลายมาเป็นกลุ่มเดียวให้ได้นะครับโดยเฉพาะตัว B หรือตัวเชื่อมกันเนี่ยถ้ามันโจทย์มันไม่ให้เท่ากันมาเนี่ยเราต้องพยายามให้มันเท่ากันโดยอาจจะใช้วิธีการคูณข้างไหนข้างหนึ่งถ้าข้างหนึ่งคูณกันแล้วมันเท่ากันอีกข้างหนึ่งนะครับหรือแบบที่สองมันไม่เท่ากันทั้งข้างเลยนะฮะให้เราใช้วิธีการหาแบบหอเออคอรนอออกมาโอเคไหมครับ คูณร่วมน้อยออกมาว่ามันคือเท่าไหร่นี่นะโอเคนะครับเราก็มาดูกันแล้วกัน ส่วนข้อนี้ ครูก็จะเริ่มซอยข้อนี้ก็จะมีสองกลุ่มจะสังเกตเห็นว่ามีบรรทัดบนกับบรรทัดล่างโอเคไหมมีทั้งหมดสองกลุ่มคือกลุ่ม A ต่อกลุ่ม B นะครับต่อกลุ่ม B นะครับ กับกลุ่ม B ต่อกลุ่มอะไรกลุ่ม C ออกมานะฮะกลุ่ม A เนี่ยครูแทนค่าเข้าไป โจทย์ให้มาหนึ่งต่อหนึ่งต่อสิบโอเคไหมครับกลุ่ม B ต่อกลุ่ม C เนี่ยโจทย์ให้มาคือสองต่อสามโอเคไหมครับประเด็นก็คือไอตัว B เนี่ยมันเป็น ตัวเดียวกันแต่ว่าตัวเลขมันไม่เท่ากันนะสิโอเคไหมครับตัวเลข b เนี่ยไม่เท่ากัน นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้ตัวเลขสองตัวนี้เท่ากันนะฮะอันนี้คูณข้างเดียวเพราะว่าสองคูณไปหาสิบได้ใช่ไหมครับ แต่บางทีที่ครูบอกว่าบางโจทย์มันอาจจะไม่เท่ากันทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาแบบพอละนอเวลาคูณเนี่ยคูณทั้งด้านซ้ายด้านขวาให้เป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับอันนี้ก็เอาห้าไปคูณอันนี้ก็ห้าไปคูณเพราะฉะนั้นได้ b ละเป็นตัวเดียวห้าคูณสองเป็นสิบจับไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้เป็น A นะฮะ อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C โอเคไหมครับอันนี้เป็น C ต่อจากนั้นพอเรามี A มี B มี C เสร็จแล้วอ่าเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไป A ไม่เปลี่ยนเพราะว่า A ไม่ได้คูณกับตัวเลขไหนแต่ C เนี่ยเปลี่ยนเพราะว่ามันคูณคล้อยตามกับ B ไปด้วยนะครับ อันนี้คูณห้า สามคูณห้าก็กลายเป็นสิบห้าโอเคไหมครับเป็นเป็นสิบห้า พอเราได้แพทเทิร์นตรงนี้ปุ๊บเราก็มาอ่าน ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโจทย์ข้อนี้มันต้องให้เราสร้างสมการเพื่อหา ตัวแปรที่มันเกิดจากการเท่ากันให้ได้ไอ้เท่าเขาเรียกว่า ทวีคูณให้ได้ตัวไหนที่เกิดที่มันเป็นตัวทวีคูณหรือว่า เพิ่มขึ้นโดยเป็นเรื่องของอัตราส่วนก็คือเพิ่ม เพิ่มเป็นอัตราส่วนให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวทวีคูณตัวทวีคูณเราจะหาได้ยังไงเกิดจากการสร้างสมการขึ้นมาโดยให้ตัวแปรที่เราได้มาเป็นอัตราส่วนเนี่ยเปลี่ยนให้เป็น x นะครับหรือเปลี่ยนให้เป็นตัวแปร y z หรืออะไรก็ได้แต่แต่ถ้ามันมีหนึ่งเนี่ยเป็น x เฉยๆแต่ถ้าเป็นสิบเนี่ยให้เป็นสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็น สิบ เอ็กซ์ สิบห้า ก็เป็น สิบห้า เอ็กซ์ เพื่อคำนวณหาตัว ทวีคูณให้ได้ก็คือตัว x นั่นเองว่ามันได้เท่ากันกับเท่าไหร่ตามโจทย์โจทย์บอกว่าทั้งหมดทั้งหมดก็แสดงให้เห็นว่าเอา a มาบวกกับ b มาบวกกับ c เท่ากันกับ หนึ่งพันสามร้อย ใช่หรือไม่ครับ พอได้ค่า x หรือตัวทวีคูณเสร็จแล้วเราเข้ามาอ่านประโยคสุดท้ายประโยคสุดท้ายเขาต้องการหา หาอะไรครับ ประโยคสุดท้ายเขาต้องการหากลุ่ม B ว่าคือเท่าไหร่แล้วก็ไปคูณกับ ที่เราแทนค่ามานะครับก็จะเป็นคำตอบออกมานะฮะอ่ะก่อนอื่นเรามาคิดตรงนี้ก่อน A คืออะไรครับ A ที่ครูบอกว่าเปลี่ยนจากหนึ่งให้เป็น x นั่นเองนะครับ B ก็เอามาบวกกับ B ก็มีสิบอยู่ข้างหน้าก็คือ สิบ เอ็กซ์ นะครับเปลี่ยนให้เป็นสัมประสิทธิ์ สิบ เอ็กซ์ บวกกันกับ C C คือ สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ เท่ากันกับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อย มองมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ผู้ใช้เมาส์นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขมันอาจจะกระโดดกระโดดไปบ้างนะครับอันนี้ก็จะได้ หนึ่งพันสามร้อย x บวก สิบ x บวก สิบห้า x กลายเป็น ยี่สิบหก x ใช่ไหมครับ ยี่สิบหก x เท่ากันกับ หนึ่งพันสามร้อย ต่อจากนั้นทำไงต่ออีก เอา ยี่สิบหก ไปหาร x ก็เลยเท่ากันกับ หนึ่งพันสามร้อย หารด้วย ยี่สิบหก นะครับหารด้วย ยี่สิบหก เอาแม่ สิบสาม ตัด สิบสาม หนึ่ง เป็น สิบสาม สิบสาม อะไรได้ สิบสาม อะไรได้ ยี่สิบหก สิบสาม สอง แล้วเอา แม่สองไปตัด สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง ห้า เป็น สิบ เพราะฉะนั้นเหลือ ศูนย์ อยู่ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้น x ของครูก็เลยได้เท่ากันกับ ห้าสิบ เห็นไหมครับได้ตัวทวีคูณแล้วก็คือ ห้าสิบ ก็เอาตัวทวีคูณของ อัตราส่วนนี่แหละไปคูณกับ สิ่งที่โจทย์ต้องการสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ b b ครูให้เป็นอะไรครับนี่ไง b ครูให้เป็น สิบ x ใช่หรือไม่ b เท่ากันกับ สิบ x นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเอา สิบ ไปคูณกับ ห้าสิบ นะฮะ สิบ ไปคูณกับ ห้าสิบ ก็เลยกลายมาเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น ห้าร้อย โอเคไหมครับกลายเป็น ห้าร้อย ก็คือข้อไหน ข้อหนึ่งนั่นเองโอเคไหมครับกลายเป็น ห้าร้อย ก็คือข้อที่ ตามครูทันไหม ทันไหมครับ ทันเนาะนะฮะโอเค สรุปก็คือข้อที่หนึ่งออกมานะฮะ โอเค วันนี้ครู test ประมาณห้าข้อก่อนนะครับเพราะว่า test Zoom ก่อนเพราะว่าซูมอัปเดตใหม่โอเคไหมครับพออัปเดตใหม่ก็ไม่รู้ว่า มันจะตามจริงมันฟ้องมาบอกว่า ให้อัด ได้สี่สิบนาทีแต่เมื่อกี้นี้ครู call วิดีโอหา เด็กนักเรียนนะครับ call วิดีโอเนี่ยได้ตลอดเขาไม่เด้งแล้วนะปัจจุบันเนี่ยนะครับแต่ว่าอัดวิดีโอไม่ได้เฉยนะครับก็เลยมาอัดวิดีโอย้อนหลังดูนะครับ นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับครูนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า ห้า สี่ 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 นะครับกับครูฮีโร่สอนทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์แต่ปัจจุบันเนี่ยสอนออนไลน์นะครับเพราะว่า มีเชื้อไวรัสโควิดนะครับ แล้วก็ทางทางเพจ Facebook ก็จะ ชื่อนิโรจน์จำปามูลนะครับหรือไปเยี่ยมชมที่เพจ คณิตคิดง่ายๆสไตล์ครูฮีโร่นะครับ ก็ inbox มาหากันได้เลยนะฮะพิเศษหน่อยช่วงนี้คือคือ ช่วงไวรัสโคโรนาเนี่ยถ้าต่อสองคอร์สพร้อมกันนะครับคอร์สที่สองลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างหนึ่งก็คือฟรี สำหรับ ทดลองเรียนโอเคไหมครับฟรีเลยสำหรับทดลองเรียนถ้าไม่สนใจไม่ต้องต่อนะฮะไม่ต้องต่อคอร์สนะครับแต่ถ้าสนใจก็ บอกไว้เลยว่าสองคอร์สคอร์สที่สองฟรี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ วันนี้ ครูฮีโร่ก็สอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวโชว์ไปเรื่อยๆ ครั้งหนึ่งนะครับโชว์ข้อหกถึงข้อยี่สิบมันมียี่สิบข้อ นะครับที่เป็นข้อข้อกานะครับต่อไปก็จะข้อเขียนอีกยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกมั้งยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบข้อนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันสวัสดีครับ